บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ที่ห้วยขวาง พามา เดินดูของกินดู เพราะว่าเพื่อน จ้า เพราะว่าเพื่อนนี้ทำค้าขายแถวนี้นะครับ จะพามาดูแหล่งท่องเที่ยว นี่เวลา ตีสองแต่ว่ายังคึกคืนมาก ก็เป็นการเป็นชีวิตค้าขายกลางคืน มีตลาดโต้รุ่งมีคนพลุกพล่านไม่น่าเชื่อว่าเป็นเวลาตีสอง
ถ้ากระโปรงอะสองร้อยแต่ว่าถ้าหนูเอาเสื้อด้วยร้อย
ส้มตำ หมูย่าง เอ่อข้าวต้มอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านค้านะครับ อยากกินส้มตำอยากกินอะไรอยากกินข้าวต้มเหรอ เออกินส้มตำอะไรเงี้ย